ข่าวด่วนครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยอยากจะมาพูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ กับความรู้สึกครับที่วันนี้อุ้มอิ้มเนี่ยได้เจอน้องนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งเลยนะครับทุกคนที่เรามองน้องด้วยความภาคภูมิใจ นั่นก็คืออุ๋งอิ๋งก้าวมาอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ กับคำว่าดารานะครับ ต่อไปนี้นะครับทุกคนอุ๋งอิ๋งจะเป็นศิลปินดาราแบบเต็มตัวมากๆ และเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่พ่อโจนะครับ สร้างขึ้นมาเอง แล้วก็อุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นตัวเดินเรื่องครับทุกคน สิ่งที่อุ้มอิ้มมองเห็นก็คืออนาคตของน้องอ่ะมันจะไปได้ไกลกว่านี้ครับทุกคนมันมันจะแบบว่าในอนาคตอุ๋งอิ๋งอาจจะเป็นดาราที่เล่นภาพยนตร์แล้วกระแสเปรี้ยงก็ได้ อันนี้ถือว่าเป็นการชิมรางครั้งแรกของน้องนะครับ กับการแสดงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ทุกคนภูมิใจไหมครับ ทุกคนภูมิใจเหมือนอุ้มอิ้มไหมอุ้มอิ้มแบบ วันนี้เราได้เห็นน้องอ่ะ ที่กำลังจะได้เล่นภาพยนตร์สักหนึ่งเรื่อง แม้ว่าบทนั้นน่ะจะเป็นบทอะไรก็แล้วแต่ แต่ส่วนตัวของอุ้มอิ้มเลยรู้สึกว่าภูมิใจนะครับ อุ๋งอิ๋งได้รับบทเด่นแน่นอนครับทุกคนได้รับเป็นตัวดำเนินเรื่องในภาพยนตร์เรื่องนี้ทุกคนเนี่ยจะได้เห็นความเป็นไปเป็นมาของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับวันนี้ดูน้องแล้วรู้สึกภูมิใจเหมือนอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ เราภูมิใจว่าคนที่เราเชียร์เนี่ย ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังเลยเนาะอะไรเงี้ย คืออุ้มอิ้มพอพอเจอน้องทุกคนจะได้เห็นรอยยิ้มทั้งอุ้มอิ้มเอง แล้วก็น้องเองนะครับ รอยยิ้มมันคือรอยยิ้มของความภูมิใจที่หนึ่งปีไม่มีด่างพร้อยเลยกับกับการอยู่ในวงการนี้ของน้องนะครับ คือต้องขอชื่นชมจริงๆกับ กับการวางตัวของน้องหนึ่งเลยนะครับ สิ่งที่ทำให้น้องเป็นแบบนี้นั่นก็คือพลังของ เอฟ ซี แฟนคลับนี่แหละ ทุกคนที่กำลังดูอุ้มอิ้มข่าวกระแสอยู่ตรงนี้แหละที่ผลักดันให้น้องเป็นเป็นคนแบบนี้วางตัวแบบนี้นะครับ ถ้าแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยหนึ่งเลยเนาะทุกคนถ้าสมมติว่าวันหนึ่งอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่ไม่รับฟังคำตำหนิคำติติงจากผู้อื่น วันนั้นเนี่ยสิ่งนั้นจะเป็นตัวทำร้ายน้องเอง แต่ณวันนี้อุ๋งอิ๋งน้อมรับทุกคำติชมของ เอฟ ซี อะนะครับ น้องน้อมรับแล้วน้องก็พร้อมที่จะพัฒนาปรับปรุงตัวเอง และวันนี้พวกเราเห็นความสำเร็จแล้วว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่พวกเราเชียร์เนี่ยได้เล่นภาพยนตร์ได้เล่นหนังใหญ่ ได้ เผยแพร่ ไปทั่วโลก เผยแพร่ไปทั่วประเทศไทย อันนี้คือสิ่งที่อุ้มอิ่มนะครับ ภูมิใจสุดๆนะครับ ซึ่งอุ้มอิ่มภูมิใจสุดๆกับ กับสิ่งที่น้องเป็นในตอนนี้นะครับ แล้วก็อยากให้น้องเนาะสู้กับเส้นทางนี้นะครับ เชื่อว่าบนเส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันจะมีอุปสรรคขวากหนามเข้ามาทิ่มแทง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านงานหรือเป็นทางด้าน จิตใจเองก็แล้วแต่โดนแน่นอนครับ อย่างอุ้มอิ่มเองเนี่ยขนาดอุ้มอิ่มอ่านข่าวแล้วรู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างที่จะ พยายามจะเป็นกลางมากที่สุดนะครับอุ้มอิ่มยังโดนเลยนะครับบางทีเนาะแต่ทีเนี้ยเราโดนยังไงให้ สิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันกลับมาทำให้เราพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนั่นแหละคือคือตอนนี้น้องกำลังเป็นอยู่แล้วก็อุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนจะได้เล่นภาพยนตร์แล้วว่าคือคนที่เราแบบเชียร์แบบเด็กตาดำๆเด็ก ที่แบบซื่อๆใสๆบ้านๆกำลังจะได้เล่นภาพยนตร์แล้วกำลังจะได้ เป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์ที่ต้องบอกว่ากระแสแรงแต่จริงๆเอาจริงๆนะกระแสแรงก็เพราะน้องด้วย นะครับ กระแสภาพยนตร์เรื่องนี้คายอ้อเนี่ยปฏิเสธไม่ได้แล้วก็กระแสของบอสโจที่เป็นเจ้าพ่อโซเชียล เป็นเจ้าพ่อที่ต้องบอกว่าโปรโมทแบบสุดๆอ่ะบอสโจแกเอาทุกทางจริงๆนะครับกับการโปรโมทภาพยนตร์อืม ดีใจนะครับดีใจแทนแม่หน่อยพ่อเอกนะครับวันนี้เนี่ยเรารู้เลยว่าพ่อเอกแม่หน่อยเนี่ยมา มาส่งน้องด้วยความภาคภูมิใจนะครับเราเห็นหน้าแม่หน่อยยิ้มตลอด นะครับน่ารักและขนาดอุ้มอิ่มเองเป็นคนนอกอะครับทุกคนอุ้มอิ่มไม่ใช่ทีมงานรถตู้อุ้มอิ่มไม่ใช่คนในครอบครัว แต่อุ้มอิ่มก็รู้สึกภูมิใจในตัวน้องอะครับทุกคนเป็นเหมือนกันไหมอะเหมือนเหมือนลูกเราคนหนึ่งอะเหมือนเหมือนลูกสาวเราคนหนึ่งที่แบบ ประสบความสำเร็จแล้วได้ดั่งใจ ถ้าเป็นบ้านภาษาบ้านเราก็บอกว่าได้ย้อนนะครับเนาะ ได้ย้อนคักนะครับกับกับเด็กผู้หญิงคนนี้ และซึ่งไม่ใช่บอกว่าได้ย้อนอย่างเดียวนะครับทุกคน ผลงานดีอีกด้วยไม่ใช่ว่าความดีของอิงเท่านั้น ผลงานของน้องยังดีอีกด้วยนะครับ แล้วก็เสมอต้นเสมอปลายมากๆเนาะ เป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องแล้วก็ มีความรู้สึกว่าเราเชียร์คนไม่ผิดนะครับตั้งแต่วันแรกเห็นไหมครับทุกคนอุ้มอิ่มสายตาแบบ แหลมคมอ่ะเรารู้สึกว่าเราเรา เราแหลมคม เรารู้สึกว่าเรามองเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่มีผิดเลยตั้งแต่วันแรก ถ้าทุกคนยังจำคำพูดของอุ้มได้เนาะ อุ้มอุ้มพูดว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ยังไงก็ดัง แล้วก็จะไม่เหมือนใครด้วย เพราะว่าน้องเป็นคนที่ถ่อมเนื้อถ่อมตัว เป็นคนที่ถ่อมเนื้อถ่อมตัวมาก แล้วก็เป็นคนที่ซื่อมากๆ และทุกวันนี้นะครับอุ้มอิ้มเนี่ยได้มีโอกาสคุยกับแม่หน่อย แม่หน่อยยังบอกเลยว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าตัวเองดังนะครับ น้องยังไม่รู้เลยว่าตัวเองดังแค่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย อืม ก็ยังเป็นเด็กก็ยังเป็นแบบ แต่เป็นเด็กที่มีความสามารถมากๆนะครับ ทุกคนเป็นเป็นพรสวรรค์เนาะเป็นเป็นฟ้าที่แบบเขาส่งลงมาให้น้องเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ แล้วก็ยุคน้องเนี่ยเป็นยุคของน้องจริงๆในปีนี้ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็กลายเป็นเงินเป็นทองไปหมด เพราะฉะนั้นแล้วบอสโจคิดถูกนะครับ กับการทำภาพยนตร์วิมว่าบอสโจคิดถูกเหล็กที่แบบ มันไม่ใช่ว่าร้อนแป๊บเดียวอ่ะอุ๋งอิ๋งเป็นเหล็กเหล็กที่ร้อนต่อเนื่องอ่ะอุ๋งอิ๋งเป็นเป็นเหล็กที่ร้อนต่อเนื่องยังไงก็คือกระแสน้องแรงต่อเนื่อง แปลกนะครับ ก็เป็นอะไรที่แปลกเหมือนกันนะฮะนั่นแหละครับทุกคนก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนก็แล้วกันนะครับ ก็ขอให้ปังๆดังๆนะครับ กับภาพยนตร์เรื่องนี้เนาะขอให้ได้พันล้านร้อยล้านห้าร้อยล้าน เหมือนที่อุ๋งอิ๋งได้พูดเอาไว้นะครับทุกคนนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยก็แล้วกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ใครภูมิใจในตัวน้องก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ส่วนอุ้มอิ่มคือภูมิใจมากนะครับ ตอนนี้ผู้ช่วยหลับไปแล้วครับทุกคนอุ้มอิ่มขับรถเดี๋ยวก็สลับกันขับนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงบ่ายอุ้มอิ่มอ่ะมีมีรีวิวด้วยครับอาหารนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ ก็ทำงานบนเส้นทางนี้เหมือนกันกับทุกคนกับการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของอิมก็ขอบคุณทุกงาน ขอบคุณผู้จัดการนะครับ ที่ดูคิวงานติดต่องาน แล้วก็ให้อินฟลูขับรถเองนะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ ทุกคนดีใจกับอุ๋งอิ๋งครับ